สวัสดีค่ะ ช่อง Healthy Family นะคะ สำหรับ เอฟ ซี วันนี้เราจะมานวดหน้านะคะ แล้วก็จะมา นวดหน้าแล้วก็ พอก เซรั่มไข่แดงเนาะ อันนี้ดูผม วันนี้เราจะทำ นวดหน้า เซรั่มไข่แดง ซึ่งมีส่วนผสมของอะโวคาโด แล้วเราก็จะย้อมหงอกนะคะ ทั้งที่ยังไม่มีหงอกนะคะ แต่เราย้อม ทุกสัปดาห์ไปเลยนะคะ ผมจะได้สวย นี่ค่ะ ดูเลย ผมมันแข็งแรงแล้วก็สุขภาพดีมากๆเลย สมุนไพร เนาะ นี่ผมก็เกิดนะคะ ร่วงแล้วก็เกิดทดแทนเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยผมเรา มันก็ไม่ได้บางมากอะไรนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราจะสอนนวดหน้าก่อนนะคะ นวดหน้าเสร็จ การ การพอกไข่แดงผสมอะโวคาโด เราจะต้องนวดหน้าก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วค่อยพอกนี้มันก็คือจะเห็นผลเร็วเนาะ วันนี้เราจะสอนการนวด ลำคอด้วยนะคะ แล้วก็นวดส่วนข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมาบริหาร หนังตาด้านบนด้วยนะคะ ทำยังไงไม่ให้หนังตาตกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาเริ่มนวดกันเลยนะคะ อันนี้คือวิธีการนวดหนังตาบนไม่ให้ตกนะคะ เนาะ สาวๆสามารถทำได้เลยนะ จะไม่มีปัญหาหนังตาตกเลย ของเรานี่คือเป็นคนที่มีหนังตาเยอะมาก ช่วงที่ แย่สุดๆเนาะ ไม่ แทบจะไม่เห็นตาดำเลยนะคะ มันจะตกเยอะมาก อันนี้ดู นะคะ นี่คือ ใช้ สองนิ้วนะคะ นี่ค่ะ หัวนิ้ว แม่มือเก็บ ให้เก็บเนื้อบริเวณนี้ แล้วก็ นิ้วชี้ อยู่เหนือคิ้วนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนแล้วจะบอกว่าทำไมถึงเห็นผลนะคะ นี่ค่ะ ลูดไป ด้วยกัน ก็พยายาม พอตอนจะจบนะ นิ้ว หัว นิ้วมือนะคะ ให้เก็บ เนี่ย ผิวตรงนี้นะคะ เนี่ย เก็บตรงนี้ ถ้าใครยังไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรนะคะ ลองทำดู นี่ค่ะ ดึงขึ้นไปเลยนะ ดึงขึ้นเลยนะคะ ดึงขึ้นไปเลย แล้วจบด้วยการ ใช้ สันมือนะคะ เก็บต่อนะคะ นี่ค่ะ นี่ใช้มืออีกด้านหนึ่งนี้ดึงไว้เลยนะคะ ทำเลยนะคะ ทำเช้าเย็น ยิ่งดีอันนี้เราจะทำเร็วนะ นี่ค่ะ ทำไมเราถึงต้องใช้นิ้วชี้ เพื่อที่เราจะทำให้เนื้อบางส่วน มาเป็น เอ่อ มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็บีบ กล้ามเนื้อนะคะ ส่วนตรงนี้มันก็จะเรียบเนียนนะคะ ตรงนี้ ผิวตรงนี้มันก็จะกระชับ แล้วส่วนที่เหลือมันจะ ผิวหนังส่วนที่เหลือมันจะมาอยู่ตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็ดึงมันขึ้นไปอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ทำแบบนี้นะ ตาคุณจะสวยมากเลยนะคะ ถ้าสาวๆทำ ตั้งแต่อายุ เลขสี่หรือว่าใครเริ่มมีปัญหานะ ให้ทำเลยนะคะ มันดีมากๆเลย นี่นะ นี่นะ ทำแค่นี้นะคะ หลังจากลงครีมบำรุงนะคะ ให้ทำการนวด ถ้าสาวๆก็ทำ เช้าเย็นสองสามครั้ง สามครั้งเช้า สามครั้งเย็นแค่นั้นนะคะ ไม่ได้ทำอะไรที่ยุ่งยากนะ นี่ดู นี่คือ มันขึ้นทันทีเลยนะคะ เราก็ดึงมันขึ้นไปสำหรับคน ที่วัยเลขห้าเนาะ ที่มีปัญหา หนังตาตกเยอะๆนะคะ เนี่ยดูเลย ดึงขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ย นะ แล้วเราก็ทำอีกข้าง นี่นะ เก็บนะ เก็บนะ เนี่ย แล้วก็เก็บ หางตาด้วยนะ นี่ค่ะ ไปเลยนะคะ แล้วก็เก็บ นะ นี่เลยนะ นี่นะ ช้อนขึ้นนะ นี่นะ ทำเลย คนถ้าใครยิ่งมีปัญหา หนังตาตกเยอะๆก็ต้องทำเยอะอะ อาจจะสิบครั้งขึ้นนะคะ สิบเช้า สิบเย็นนะ แล้วที่สำคัญก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่า ตัวบำรุงคุณก็จะต้องมี มีคุณภาพเพียงพอที่จะฟื้นฟูสภาพผิว นะ ซึ่งถ้าไม่มีทางเลือกก็เหมือนที่เราบอกสูตรของเรา สามารถทุกคนหาสามารถทำได้เองหาใช้ได้เองนะคะ เห็นนะ นี่เลย เนี่ย เสร็จแล้ว เราก็มาเก็บส่วนมากมันจะตกนี้เยอะใช่ไหมคะ แล้วก็มาเก็บอีก เนี่ยค่ะ แรงนะ ลงน้ำหนัก แรงมากๆเลยนะคะ ขึ้นไปช้าๆ นี่นะ ส่วนบริเวณนี้เราก็เก็บขึ้นต่อนะ ทีนี้เราก็แนบแล้วนะ แนบแล้วนะ เราจะเก็บ กล้ามเนื้อทุกส่วนขึ้นแล้วนะ นี่ค่ะ เนี่ย เราได้หนังศีรษะด้วยนะคะ นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ ค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วก็เริ่มอีกนะ ส่วนใครจะทำกี่ครั้งก็ดูว่าตัวเองมีปัญหา มากน้อยแค่ไหนนะ นี่ นี่เลยนะคะ แล้วก็ค้างไว้ นะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เก็บ หัวตานะ เนี่ยทำแค่นี้ นี่ค่ะ ขึ้นไปหมดเลย เราจะได้หน้าผากนะคะ ที่ที่เหี่ยวย่นนะคะ มันจะเรียบเนียนเลย นี่ค่ะ เนี่ย ใช้น้ำหนักเลย เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย เห็นไหม มันจะได้ กล้ามเนื้อตรงนี้จะกระชับนะคะ แล้วกล้ามเนื้อบริเวณ รอบดวงตาเรานะ มันจะไม่หย่อน ดูเลยนะ คนใกล้จะหกสิบปีนะ ว่ามีปัญหายังไง นี่ค่ะ สำหรับเด็กๆเนาะ เลขสี่ก็จะไม่ยุ่งยาก ถ้าทำ คุณรีบทำ คุณยิ่งไม่มีปัญหานะคะ เนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวเราจะก็จะนวดหน้าเหมือนที่คลิปสัปดาห์ที่แล้วนะ แต่เราจะไม่โชว์เนาะ มันเสียเวลาเนาะ นี่ค่ะ เราก็เก็บอย่างนี้ก็ได้ คือพยายามเก็บขึ้นนะ นี่ดูเลย แทบไม่มีริ้วรอยนะคะ นี่คือการเก็บหนังตานะ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการนวด ลำคอ แล้วก็ทุกส่วนที่จะทำยังไงให้หน้าเรากระชับ คือรอบคอเราทั้งหมดคือเป็นสาเหตุอันนึงที่ทำให้หน้าเราหย่อนคล้อยนะคะ แรงโน้มถ่วงเนาะทุกส่วน ก็จะถูกแรงโน้มถ่วงถ่วงดึงรั้งอยู่แล้วนะคะ พอคอหย่อนผิวมันก็จะทำให้ผิวบริเวณนี้หย่อน มันก็จะมีผลถึงผิวหน้าเราด้วยนะคะ วิธีการก็คือเราต้องนวดทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ นี่ค่ะ คอ สำหรับคอเนาะ หลังจากลง ตัวบำรุงเสร็จแล้วนะคะ นี่คอ นี่จะไม่มีเหนียงเลย นี่ค่ะ เราก็นวด เราก็เก็บขึ้นไป เก็บขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็ดึงขึ้นนะ ดึงขึ้นเลยนะคะ นี่คือต้องทำทุกวันเลยนะ เช้าเย็น เนี่ย อันนี้คือเรา มันไม่ได้ค่อยมีปัญหาเยอะเนาะ ถ้าใครมีปัญหาเยอะก็ต้องเนาะ นี่ค่ะ พอเก็บมาแล้วก็ ตรงนี้นะ แล้วก็ดึงขึ้นนะ อันนี้คือบริเวณ ที่หน้าคอเนาะ เนี่ยมันจะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ส่วนบริเวณนี้เหมือนกัน เราก็ลงครีมนะ ลงครีมแล้วก็นวดเนี่ย มันจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ นะ ก็นวด นวด นวดเลยนะคะ จนถึงร่องอกนะ นี่ก็นวดขึ้นไป ก็นวดขึ้นไปนะ เสร็จแล้วส่วนข้างหลังนะ บริเวณนี้ที่เราจะต้องให้ความสำคัญนะ ก็คือบริเวณ เนี่ยรอบใบหูนะ เป็นตัวหนึ่งที่ อ่า ถ้ากล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงนะ มันจะไม่ทำให้ ผิวหน้าบริเวณนี้หย่อนนะคะ นี่เนาะ ให้นวดนะ นวดหลังจากที่เราลงตัวบำรุงเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นวดแรงนะคะ ยิ่งมีปัญหา หย่อนคล้อยเท่าไหร่ก็ต้องยิ่ง นวดให้แรงนะคะ แล้วก็เราก็ดึงขึ้นนะ ดึงขึ้นนะ นี่นะ ดึงขึ้นเลยนะคะ เนี่ย นี่บริเวณนี้นะ แล้วก็ทีนี้ บริเวณตรงนี้ที่เราดึง ดึงส่วนข้างหน้ามาตรงนี้เนาะ ก็จะทำให้ตรงนี้หย่อนได้นะคะ เนี่ย ตรงนี้เราก็นวดเหมือนกันนะ นี่ นวดนะ นวดเลย แล้วก็นี่ค่ะ เราก็ดึงขึ้นนะ ดึงขึ้นจนถึง อ่า จอมศีรษะเราเลยนะเนี่ยค่ะ นะ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน นี่นะ นี่ นวด ผิวหนังบริเวณนี้นะ ต้องแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย นวด นะ นวดเลย ถึงตีนผม แล้วก็ดึงขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้เนาะ ที่เรา ดึงกล้ามเนื้อส่วนหน้ามา แล้วก็ต้องมานวดต่อนะคะ นี่ นวดนะ นวดนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ที่เท่าที่คุณมีเวลาเนาะ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บขึ้นไปนะ นี่คือการนวด ผิวหน้า แล้วก็ลำคอเนาะ ทีนี้วิธีการ ที่เราจะดึงขั้นตอนสุดท้ายนะ เนี่ย ทำอย่างนี้ก่อนก็ได้เนี่ย เก็บ มือตรงนี้เก็บนะ มันจะไม่มีเหนียงเลยนะคะ คนที่มีเหนียงที่คอเราก็ นี่เห็นไหม เก็บไปหลังหูนะ หลังหูนะ แล้วก็ขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ยเราก็มองตาโตๆนะ ลืมตาโตๆไว้นะ นี่ เลย เท่าที่มีเวลานะ นี่ เก็บขึ้นให้หมดนะคะ นี่ เก็บขึ้น เห็นไหมคะ ไม่เห็นเลยนะ อืม ด้านนี้เหมือนกันนะคะ นี่มือฝั่งทางนี้เราก็เปลี่ยนข้างแล้วเราก็มาจับ นะ แล้วก็ต่อนะคะ นี่นะ เราเก็บทั้งหมดขึ้นนะคะ ทีนี้ นะ นี่นะ เนี่ย เก็บขึ้นให้หมดนะ แล้วก็ดึงไว้เท่าที่มีเวลานะ นับหนึ่งถึงสิบก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย นี่นะ เนี่ย เก็บขึ้นให้หมดนะคะ เนี่ย แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ แล้วเราก็ทำเซตที่สองนะคะ ทำอีกนะ แล้วแต่ใครมีเวลานะคะ อันนี้เราจะสาธิตแค่สองครั้งนะ เนี่ย ดึงเก็บขึ้นไปทุกส่วนนะคะ หลังหู นิ้วหัวแม่มือนะ เก็บ หลังหูก้ามไอ บริเวณที่หย่อนทั้งหมดขึ้นไปให้ ให้ได้ทั้งหมดนะ เสร็จแล้วก็นี่ เนาะ นี่ แป๊บเดียวเราก็ไปเรื่อยๆ นี่ก็มานวด ถ้าเราคล่องแล้วเราก็สามารถนวดบริเวณนี้แล้วก็นวดบริเวณนี้ นะ บริเวณคอนี่ นี่เอาให้ลึกๆลงมาก็ได้นะ แล้วก็นี่ขึ้นไปเลย เก็บขึ้นไป นี่ก็นวด นวด เนี่ย ข้อต้องแข็งแรงด้วยนะ อันนี้เราออกกำลังกายเยอะมาก ข้อเราแข็งแรงมากๆเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย แล้วก็ทำเซตที่สอง เก็บขึ้นไป เก็บขึ้นไป เนี่ย เราก็นับเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ จากหน้าหกสิบ เท่ากับหน้าสามสิบนะ ทำเลยนะคะ เนี่ย แล้วมัน มันจะ ยิ่งทำยิ่งดีเนาะ เนี่ยดู ร่องน้ำหมากหายหมดเลยนะคะ เนี่ย ไหน ดีมากๆเลย ถ้าแต่งหน้านี่จะสวยมากเลยนะคะ เนี่ยคอเราก็จะไม่เหี่ยว เนี่ยดู บริเวณคอนี่คือเป็น เป็นตัวกล้ามเนื้อนะ เห็นไหม มันมีความแข็งแรง ไม่มีรอยเหี่ยว นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เนาะเอาสิ่งดีๆมาฝากอีกนะคะ แล้วก็เลยเดี๋ยวเรา เอ่อ ลงตัวบำรุงเสร็จแล้วเราก็จะ ใช้เซรั่มหอมแดงนะ เซรั่มหอมแดงแล้วก็มีส่วนผสมของอะโวคาโดเนาะ เราก็จะพอก เสร็จแล้ว เราก็จะย้อมหงอกนะคะ วันนี้เนาะ ก็ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำคลิปดีๆให้สำหรับ เอฟ ซี เราค่ะ สวัสดีค่ะ